อะไรนะครับ ลิตาถูกรถชน โรงพยาบาลไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกำลังรีบไปครับ
พ่อ
คุณจักร
พ่อมาที่นี่ได้ยังไงคะ
ถ้าฉันไม่มาจะเห็นแกสองคนมาพลอดรักกันแบบนี้ไหมล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะพ่อ ลิตาโดนรถเฉี่ยว ลิตาก็เลยแค่พักอะรับกลับมาจากโรงพยาบาลแค่นั้นเองค่ะ
แล้วมีใครเห็นพวกแกสองคนหรือเปล่า
มันไม่มีอะไรนะครับ ลิตาเจอรถเฉี่ยว ผมเลยไปรับจากโรงพยาบาลมา ไม่มีอะไรเสียหายครับ
มันเสียหายไปแล้ว มันถึงได้คาราคาซังแบบนี้ไงฮะ พวกแกสองคนจะทำระยำตำบอลอะไรฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ ฉันห่วงแต่ว่าถ้าเกิดมีใครเห็นพวกแกสองคนแล้วเรื่องไปถึงหูพิเนตเข้าเนี่ย ฉันจะซวย
พ่อคะ ที่พักเป็นคนไปรับลิตากลับมา ก็เพราะว่าเขาแค่เป็นห่วงลิตาแค่นั้นเองนะ
นี่ไม่ใช่เวลาแสดงความรักนี่ตา แค่เรื่องแพรตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องทีม VIP มากพออยู่แล้ว ถ้าเกิดมีเรื่องพวกแกสองคนเข้ามาอีกจะเป็นยังไงฮะ แกคิดบ้างไหม เอาคีย์การ์ดคอนโดลิตามา แล้วแกสองคนเนี่ยจะทำเรื่องอะไรโง่ๆแบบนี้อีกนะ กลับไปได้แล้วพัก แล้วคราวหน้าคราวหลังเวลามีอะไรก็โทรหาฉันไม่ใช่โทรหามัน ฉันเป็นพ่อแกนะ